เอาล่ะวันนี้จดหมายอะไรบ้างฮะเออครับผมคุณลุงเออมีจดหมายของคุณชื่อหมีจดหมายมิกกี้จดหมายจอห์นนี่จดหมายลุงสมิธแล้วก็จดหมายนูบอ่าตามนี่หน้าฝาแล้วกันนะแหม่ถ้าไม่เธอนี่ลุงก็คงลำบากนะลำบากอะไรแค่ห้าคนเองนะลุงเอ้ยห้าคนก็จริงแต่มันก็มีความลำบากมากมายนะลำบากยังไงลุงหน้าไปหน้านะ ก็ได้เลยโอเค เอ้ยเห็นได้เงินดีเลยทำเห็นนะ เอาล่ะแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเออโอเค เอามาตามก่อน หมีเหรอไอหมี ไหนวะเดี๋ยวนะทำไมบ้านเนี่ยแปลกๆตอนต้องจ่าหน้าซองแล้วแบบบ้านที่อยู่ใครบ้างก็จำไม่ได้นี่อะไรเนี่ยแต่อย่างที่เกิดมา บ้านแปลกๆนั่นเลยเออ อะไรว่าเราจะบ้านตอนนี้ ไอ้บ้านนี่มันไอ้เมื่อกี้อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรแปลกๆฮัลโหล โอ้ฉันโอเค ทำไมแปลกๆบ้างครับวะเห็นแดงๆอย่างงี้เฮ้ยโอ้สวัสดี เฮ้ยนี่มันบักบิกกี้ในสามท่านดีกว่าโอ้ฉันเองฉันเองว่าไงเพื่อนไม่เหม็นกินเห็ดเหรอเฮ้ยหอมไม่ตายเพื่อนหอมไม่ตายหอมอะไร ก็หอมมากๆเลยหอมมากๆเออแล้วแต่นายนะแล้วมาทำไมที่นี่เหรอเออนะอ๋อมาส่งจดหมายนี่เป็นจดหมายเมื่อกี้โอเคนะโอ้ขอบคุณมากเลยแน่นี่คือจดหมายจากแม่ของฉันนะแม่เหรอเอ้ยจดหมายแม่แล้วทำไงมาฮะก็อ่านนะอ๋อ อ๋อแม่บอกว่าเป็นไงบ้างเออที่นี่มีข้าวกินไหมเลยไหมโอ้สบายสบายนะรวย รวยยังไงอะอยู่บ้านเห็ดยังไงก็คนมันชอบผมปานะอืมแล้วก็แม่ก็ส่งขวัญไม่ด้วยนะอ้อเอาไปก่อนเพื่อนๆนะแบ่งเพื่อนอะไรอ่ะนี่เลยเพื่อนนี่เลยอันนี้เพื่อนนะอะไรอ่ะฮะ แอปเปิลแอปเปิล redstone ฮะหมายความว่าไงอ่ะก็แม่ฉันทำแอปเปิลนะนะต้องเข้าใจ เมื่อกี้เสียงมนุษย์เออเข้าใจก็ได้เออเป็น redstone โอเคขอลองชิมได้ไหมโอ้ตามสบายเหลือก็แบ่งคนอื่นด้วยนะตายเร็วๆไหนสิมีของฝากงี้เออเป็นไปรษณีย์ก็ไม่ดีนะเอาไหนชิมดิ โว้วตีแล้วขุดไม่ขึ้นเหรอโว้ยเจ๋งเลยดิแล้วนี่ขุดเร็วเลย ขุดเร็วเลยฮะขุดเร็วขุดต้นไม้แล้วนี่พังต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่อยู่เลยสุดโหดนี่เนี่ยขุดเร็วขึ้นก็นี่ไงครับขุดเร็วขึ้นโหเฮ้ยเจ๋ง โอเคแต่ก็ว่ามีแค่นี้แหละอ่าโอเคทิ้งเลยทิ้งแบบแบบแบบทิ้งก่อน โอเคโอเคโอเคเอาล่ะไปต่อไปดีเออหมีเหรอค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจะอะไรวะเจออะไรวะเฮ้ยใครอยู่ข้างวะเฮ้ยดูท้องฟ้าอยู่สดใสสดใสอะไรวะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยอ้าวว่าไงเพื่อนไม่เจอนานเพื่อนนะไม่เจอนานเลยเพิ่งเจอไม่ไม่กี่วันเอง แล้วในนี่เพื่อนปกตินะไม่หาเรานี่อันนี้อะไรนะนั่นหมีนะอันนี้คือลุงลอยเพื่อนเป็นไงบ้านเราเอง ผมสุดยอดอันนี้กี่หลุมมันนี่หมีอะก็ก็จะไหลลงเลยเราไม่ชิน skin นายเพื่อนอะไร skin อะไรก็ออกจะเหลืองทองแดงมันไม่พี่ชินไงวะอืมปกติแล้วนายจะเขียวมันมือดำๆเพื่อนทำโตแบบเพื่อนไม่ครบอ่ะอ้าวแล้วนี่เพื่อนครบไหมก็เพื่อนครบเพื่อนแต่ไม่ชินว่ะชอบแบบว่าเราเราชอบไอ้นายที่เป็นว่านักเบียวที่แบบว่าไอ้ไอ้โนโคจิอะไรเนี่ยไอ้โนโคจิอะไรเฮ้ยไม่ต้องเลยเอาไม่ใช่เลยเพื่อนโอ้นึกว่าใช่อะไรวะเอ้ยมันทางอย่างงี้สิ โอเคจะหมายเมียเฮ้ยจดหมายแล้ววะเฮ้ยของโคตรดีดีอะไรจดหมายเว้ยอืม จดหมายเลยเพื่อนโอ้ โอ้ จดหมายนี่เป็นบทกวีเสียงร้องนะสนใจฟังเปล่าไม่ฟังไม่ฟังอ่ะโอเคมีแอปเปิลทองมีแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลนะแอปเปิลอะไรแบบโอ้ยของหวานนี่ว่ะไม่กินหลังเนี่ยอร่อยเลย <laughs> ตามสบายเลยไม่ฟังเลยเพื่อนบทเพลงเราอ่ะบทเพลงอะไรไหนไปฟังดิเอ้ย โอ้ โอ้บทเนื้อเพลงอะเพื่อน พอจะมีสักสองเอ้ยสองร้อยอะไรไม่มีมีมีไม่ใช่เพื่อนเนื้อเพลงเหรออ๋อ อ๋อเนื้อเพลงเหรอฮะน้องหมีเออใช่เพลงตกใจดิตกใจดินั่นแหละเพื่อนนั่นแหละมีสองร้อยก็ชื่นจำใจแต่พอเติมเป็นศูนย์เข้าไปมีสองพันเพื่อนไม่มีอะไรก่อนเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ได้ขอได้ไม่สน <laughs> อะไรวะเนี่ยหลายอย่างโอเคต่อไปมีจอห์นนี่เอ่อสมิธ รู้สึกว่าบ้าน <laughs> โอเคเราน่าจะต้องหาไกลอะเจอบ้านใคร <laughs> บ้านที่แบบไม่เหมือนใครจะบ้านเขาเฮ้ยนูบว่าไงเพื่อนสวัสดีสวัสดีแล้วมาอยู่บ้านซัมซอกเนี่ยอย่าเรียกว่าซัมซอกนะเสียมารยาท <laughs> เสียมารยาทนะโอเคโอเคโอเคงั้นเออ จดหมายนะจดหมายใครโอ้ยนี่มันจดหมายท่านพ่อใช่ไหมเอาทำมีพ่อด้วยนูบเอาพูดจาเสียมารยาทเนี่ยเอ้ยไปไหนก็ไปเศร้าเออเราเล่นมีเปิ้ลนะโอ้ยก็ได้เปิ้ลที่ขอโทษนะของนายเหรอไม่ใช่ของไอ้มิกกี้เฮ้ยเสียใจ <laughs> จะอะไร เออมาคันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่เพื่อนจะตบมาเตะอะไรอ่ะเฮ้ย มาแสดงข้อความกับพ่อฉันแหละเพื่อนนะก็สนสนใจแต่มันหมายความว่าไงฮะเออแต่อะไรฟังอืมอืม จดหมายนี่ถึงกับนูไปเป็นที่รักที่รักเนี่ยนะครับชื่อไม่แปลกๆนั่นแหละพ่อฉันไปอย่างนี้แหละนะเออนั่นแหละจะเป็นการส่งของขวัญมาฝากด้วยแหละของขวัญเหรอเฮ้ยนี่ก็เจ๋งดีมาแบ่งบ้างไม่แบ่งไม่ได้มันเป็นแบบของขวัญที่สืบทอดมันตระกูลต่อตระกูลนะเฮ้ยมันว่าเป็นเทพตำนานอ่ะแต่แล้วมาส่งจดหมายเขาไงฮะนั่นแหละเอาละเป็นคาถานะเนี่ยซองเกรปตะปะเตปะปะตะปะโตปะ คาถาอะไรฮะเอ้ยเฮ้ยว่ามันไม่สร้างหัวเลยเอ้ยขอโทษเฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ยเป็นคาถาพิเศษเพื่อนนะฉันสามารถที่จะเสกสายฟ้าเพื่อนนะเสกสายฟ้าเหรออันนี้ยังกาดเช้าเลยไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนแบบสายฟ้าจากคาถาดิอ๋อเหรองั้นลองสิอ่าซาบะโกเต้ปะตะโกต้าปะตะปะตะปะเต้ปะเต้ปะตะอมเพียง ไหนอะเฮ้ยคาถาไม่ได้ผลได้ไงวะหมายว่าไงอะจะบอกนะว่าพลังเด็กกว่าฉันน่ะเฮ้ยไม่บอกเราบอกก็รู้ดิเฮ้ยมาบอกกันนะเพื่อนนะไม่บอกก่อนไม่บอกเฮ้ยคาถาไม่บอกความฟังของฉันเออแล้วของนายเถอะโอเคต่อไป จดหมายลุงสมิธเหรอโอเค ลุงสมิธมีใครจะเปล่าโอ้ไม่น่ารักเอ้ยไม่เจอกันนานแล้วนะแหมเลยนะผมว่าบ้านลุงปกตินะผมจะเดินบ้านด้วยมีบ้านหลุมบ้านเห็ดบ้านเลยนะนั่นแหละนะคนเราต้องมีชีวิตต่างกันไปนะจดหมายอะไรอ่ะเออจดหมายผมเนี้ยอ่านดูผมอ๋อจดหมายนี่อืม มาจากสมาพันธ์นักตีเหล็กแห่งประเทศไทยอะไรนะอ๋อปะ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 เป็นนักสมาพันธ์ตีเหล็กนะก็อยากจะชวนลุงไป วิทยาทานการทำอาวุธนะอ๋อเจ๋งเลยลุงเงินก็ดีเลยนั่นแหละแต่ยุคงไม่อยู่บ้านนักหลายวันนะเฮ้ยแต่เนี่ยก็มีถือว่ามีตัวช่วยกับหลานนะอะไรนะฮะ ว้าวนี่โล่เนี่ยนี่คือโล่หน้า creeper หน้า creeper หน้าไม่ได้ creeper เลยหน้าหน้านั่นแหละก็เป็นแบบว่านี่จะไปส่งประกวดนะแต่อยากให้หลานลองใช้ก่อนนะเอาเอางี้ไหมให้หลานไปลองใช้ก่อนนะแต่ใช้ยังไงอะลุงรู้สึกว่าแถวนี้จะมีบ้านเกี่ยวกับอะไรนู่นนะลองไปหาได้ไหม บ้านเกี่ยวกับรั่ว โอเคได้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 ผมจะลองไปหาด้วยนะอะไรไม่รู้เป็นเขาว่าไงวะนั่นแหละลองดูนะโอเคได้ ไหนเราใช้โล่ไอ้คอมแม่เลยรู้เนี่ยมันทำยังไงวะเฮ้ยสายฟ้าจะออกมาจะออกมาสายฟ้าเออ หลอนนายนู่นนะโอเค อันนี้เหรอ มันดูแปลกๆนะแต่ก็ไม่ใช่มีอะไรมั้ง แต่มันน่าจะทุบยากนะขอทุบไม้ก่อน ทุบไม้ก่อนทุบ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 นี่แน่ ทีนี้ก็ทำการเอาที่ขุดแบบง่ายๆ มาโต๊ะคาบกล่องคาบมาปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ติ๊กกงติ๊กกุด เติบเติบ โอเคจังหวะสุดท้ายก็จอนนี่แล้วเอ้ยจะจบครับดีแต่นี่คืออะไรอะใส่โล่กันดีกว่าครับก่อน ไหนมันคืออะไรวะไหนโอ้ โอ้โหเชด เราจะสู้ไงอะอ่ะก็กันเออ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 เนี่ยสวยงามเอ้ยเนี่ยดีแต่เลยโหไปก็ตายดิ นี่เนี่ยนี่เนี่ยมาเอาดิเอาดิ โอเคมาโอ้ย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 เจ็บเจ็บอ่ะโลกันโลกันไม่ไงไม่ไงเอาโลกันโหเฮ้ยตรงนี้เจ๋งว่ะเอ้ยนี่แน่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวมาดิเข้ามาได้โปรดเข้ามา เอาดิพี่ดิพี่โอ้โอ้เจ็บโอ้โห โอเคมาซ้ายอีก โอเคร้อยชั้นสองมีด้วยเหรออ๋อ แล้วมีชั้นสองกันเลยขอคันดีเพิ่มไปหน่อยเออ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 โอ้โหโอ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยเจ็บ อย่านะอย่านะอย่าปลดนะอย่าปลด โอ้โอ้โอเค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  แล้วเออโอ้ บ้านในแปลกนะแต่แบบว่าแต่ขุดได้ไหมเนี่ยโอ้ขุดได้สวยงามขุดเลย ขุดเลยทีนี้เอ้ยก็เจ๋งดีอย่างนี้ เห็นนะถ้าเราทำที่ขุดเยอะๆแล้วก็ทำลายเยอะๆเออถือว่าเป็นการอ่า renovate บ้านใหม่ให้กับเขากันนะโอเคได้เลย มาโอเคจัดการใหม่เลยนี่จัดการเลยจัดการใหม่เลย นี่เลยแล้วก็เอาไม่ได้เหรอ นี่แน่โหโอเคก็ประมาณนี้นะ <laughs> ระบาลเขาแล้วกันเออโอเค โอเคเอ้ยลืมไปให้เปิดเลย เอาถ้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวเก็บไว้นะโอเคต่อไปจอห์นนี่เอ่อ จอนี่โอ้โหเพชรนี่หว่าเฮ้ยนี่มันตอนนี้นะอ่ะจะได้สวัสดีฮะน้องจอนนี่ <laughs> อะไรมีถ้ำเนี่ยก็พอไป creeper เนี่ยขอต้องอยู่บ้านนี่นะฮะ เออบ้านคนก็แปลกเหลือเกินไม่เจอนานเจ้านายทำอะไรที่ฮะเอามาส่งจดหมายนะจดจดหมายเลยฮะโอ้ยดีเลยฮะจดหมายอะไรอ่ะฮะจอนนี่คือว่าผมได้ไปสั่งอ่าบางอย่างมาฮะสั่งอะไรมาไปบทกวีนะฮะบทกวีเอ้ยมันคือยังไงบทกวีอ่ะแต่งเองเหรอเออไม่ใช่ฮะคือผมคิดว่าน่าชอบดีฮะ บทกวีเกี่ยวอะไรอ่ะไปกับอ่าเรื่องราวความรักนะฮะอืมความรักเหรอน่าสนใจให้เรื่องหนึ่งอ่านไหมอ่าไม่ฮะไม่ให้อ่านฮะทำไมอ่ะนี่อ่านได้ไหมอ่ะไม่ฮะไม่มันเกี่ยวกับความรักต้องห้ามฮะ ความลับต้องห้ามความรักเหรอใช่ความรักฮะความรักไม่ใช่ความลับ ความรักต้องห้าม มันดูแบบแปลกๆนะแต่ช่างเถอะโอเคงั้นเอาแอปเปิลไปนะบอกอ่ะขอบคุณฮะโอ้เพชรนี่สวยเลยโอเคปกป้องนะ creeper creeper นี่ครับผม แล้วจะไปต่อไหนฮะก็คงกลับบ้านแล้วไม่ได้ทำละแต่ว่าแต่ขอองใส่เอ้ยเออโอเค ว่าแต่ข้างบนนั่นคืออะไรอะข้างบนไหนฮะไม่รู้สิโอเคขอลองดีกว่าอ่ะลองต้นได้จะได้ฮะได้เลย ระวังตัวไว้เหรอ <laughs> โอเค เอาละเราก็ต้องเอ่อทำการ อ่า นี่แล้วก็เลงแม่นๆ คือไปนั้นทึบ มาฟิว ถึงไหมฮะ เลยเหรอ เออเออไม่ถึงเหรอ เออ ไม่ถึงอ้าว สวยไงไม่ถึง เอ้ยได้โปรดถึงเถอะฟึบ อ้าวไม่ถึงชีวิตเอ้ยถึงแล้วนะฮะถึงนะต้องถึงแล้วโอ้ถึงแล้วเหรอ ไหนซิขอเข้าหน่อยกันนะ โอเค วาบโอ้โอเคมาแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ยประตู Nether เอ้ยประตูสวรรค์เหรอไอเธออะไรอะโอ้ว้าวนะประตูนี้ปุ๊บไม่เห็นข้างในผมปุ๊บว้าว เฮ้ยสวรรค์แท้ไหนมีอะไรอยู่อ่ะอืม มีอะไรเนี่ยเคียวของพระเจ้ากับอะไร Aether Orb โอ้เฮ้ยอีมันโคตรเท่นี่หว่านี่คืออะไร Aether Orb โอ้ โอเคแล้ว ทำไงได้เอ๊บโอ้ ฮีเลือดถาวรแล้วก็โอ้ยอะไรเนี่ยโคตรเจ๋งอย่างนี้ก็กลับเลยครับผม โอเค แล้วก็กลับยังไง ถ้าเถอะ เอ่อเก็บอ่านี่ไงโอเค เรียบร้อยต่อไป เฮ้ยได้ของนี้นี่หว่าเดี๋ยวลองที่เราไป โยนใส่วิเจอร์ครับเอาโดนไปอีก โยนเออโอ้ยโยนด้วยฮิวโหโทษ damage ด้วยตีเลยตีเลยโอ้ยตีไม่ตายด้วย ตายไหมอ๋ออ๋อตายนี่หว่าโถ่เอ้ยนึกว่าช่วยได้เอ้ยส่งพระเจ้านี่ไงพลังของพระเจ้าน่ะฮึบเอ้ยแล้วก็เคียวไม่ช่วยเลยฮีโร่จีแต่อืมโอ้ยโอ้โหมีรัวๆเลยขี้โม้เออ นั่นแหละนะโอเคละเรามากลับบ้านดีกว่านะเฮ้ยเออเออเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยว เอาไปแปลกๆนะมีอย่างนี้เลยเหรอฮะ หมายความว่าไงวะ เอ้ยคาร่ามีทานนะโอเค จะรอดไปก่อน โอเครอดรอดมา มารอดดีกว่ามาหนึ่งสองสามเออ เออ เนอะ อะไรวะน่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ อะไร โอ้ อะไรเมื่อกี้ เฮ้ยสงสัยตาฝาด ไม่จริงนะไอ้เรื่องนี้มันผ่านมาตั้งหลายปีแล้วมันจะมีจริงได้ยังไงแล้วเฮ้ย แล้วมันก็แค่ทำคลิปแบบหลอกๆเล่นๆแต่มันจะมีจริงได้ไงแล้ว เฮ้ยจะเถอะเถอะ เอาล่ะกลับบ้านกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยไม่อยู่แล้วนะกูเกินอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย